คนกันจะคิดถึงกันบ้างไหม ไม่น่าเชื่อ น้ำอินทผลัมจะอร่อยแบบนี้ มันหวานหวาน นุ่มๆ ละมุนละมุน ใส่กาแฟดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะใช้เครื่องชงกาแฟของ simplus ค่ะ ล้างเก็บไว้ ใส่ที่รอง แล้วก็ ใส่ถาดใส่แผ่นกรองลงไป ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ราคาประหยัดด้วย เดี๋ยวนิดแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ แค่300กว่าบาทเองค่ะ แล้วเราก็จะเทน้ำดื่มลงไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย อ้าว กาแฟไม่ได้บด เดี๋ยวบดกาแฟกันค่ะ มาแล้ว เปิดมาก็หอมเลยค่ะ เมล็ดกาแฟอาราบิก้า <laughs> ชื่นใจ นี่แล้วก็จะใช้ โอ้ยบดมือมันทำไมต้องหล่นทุกครั้ง <laughs> หอมตลอด แล้วก็ บดค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เดี๋ยวจะทำคลิปเต้นสักวันละ4รอบดีไหมคะ หมุนค่ะ วันก่อนนี้แบบใช้ ตั้ง ความละเอียดเป็น ละเอียดมากไปนิดนึง วันนี้ให้หยาบขึ้น นี่ ให้หยาบขึ้น จะทดลองกับเครื่องว่า หยาบกับละเอียด เขาจะแบบเป็นยังไงมั่ง รสชาติเป็นยังไง โอ้ โล่งแล้วค่ะ โล่งเลย ฟิว นี่นะคะ นี่กาแฟที่จริงเขามี ช้อนตรงนี้นะคะ ให้ตักใส่ แต่ว่า นี่ชอบใส่กาแฟเยอะๆ อุ๊ย กาแฟที่บดได้อันนี้ค่ะ หอม มันจะเทใส่ไปเลยค่ะทุกคน <laughs> ใส่เยอะมาก เต็มเลย เสร็จแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เปิดค่ะ โอ้ลืมไป นี่น้ำอินทผลัม เตรียมรองไว้เลยค่ะ เพราะว่ารวดเร็วมาก เตรียมแก้วสำรองไว้อีกหนึ่ง <laughs> เพราะมันจะได้ นะคะ เครื่องชงของ simplus เครื่องชงกาแฟชงได้ง่ายมากๆ ชอบมากๆเลยค่ะ อุ้ย ออกแล้ว อย่างไวยังไม่ทันทำอะไรเลย นี่เราปล่อยให้หยดลง น้ำอินทผลัมของเราอุ้ย ไม่ต้องใช้อะไรรองนี้แยกชั้นให้เรียบร้อยค่ะทุกคน อุ้ยหอมด้วย โอ้โหสีสันสวยงามแล้วตอนนี้นี่ก็ตวง แก้วนี้ไว้อีกแล้วนะคะ รู้สึกจะแบบหยดน้อยแล้วนี่เราแอบมาดู เปิดดูได้โอ้น้ำหมดให้น้ำตรงนี้หมดเราก็ ปิดไฟเลยค่ะ นี่ชอบทำอะไรแล้วเก็บเลย <laughs> นี่นะคะ ออกวางไว้แล้วก็ นี่ ดึงออกได้เลยโอ้โห มีความควันสวยงาม แล้วก็อันนี้ก็ดึงออกได้ง่าย อันนี้ก็ ถอดออก ไปล้างกันได้เลยค่ะทุกคน นี่เก็บของกลับมายังแยกชั้นสวยงามอยู่นะคะด้วยความที่น้ำ อินทผลัมเขาคงมีความหนืดเนาะ นะ มีเด็กกวนหนึ่งอัตรา <laughs> จะกินอะไรไม่รู้ เรามาชิมของเราดีกว่าได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน ยังไม่คนขอจิบกาแฟเข้ามาอู้ กาแฟข้างบนก็อร่อยมาก ขมกลืนไปแล้ว หวานปลายลิ้นแล้วหวานลงคอไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้จะเอาปนกับนี่น้ำอินทผลัม คนเลยดีกว่าเพราะมันกลมกล่อมมาก ละมุนยิ่งขึ้น เนียนกริบ เข้ากัน มันปั่นแล้วมั้งเนี่ยเนียนละเอียดเหมือนเนื้อ อะไรอะโวคาโดเลย แต่ว่ามันหวานกว่าหวานโดยธรรมชาติของอินทผลัม อร่อยมากค่ะทุกคน